สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเมย์จะมาตาม request เลยนะคะ ก็อยากจะมาแชร์สอน how to ติดสติกเกอร์นะคะ แล้วก็พวก press on เล็บปลอมแบบนี้นะคะ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกเลยที่เมย์ออกมารีวิวเรื่องของงานเล็บ ให้ทุกคนได้ดูกันแบบเต็มๆ ส่วนตัวเมย์เป็นคนที่ชอบทำเล็บมากๆ ชอบงานเล็บ ชอบเสพชอบดู คือทาที่บ้านทาเอง advance ไปจนถึงทำที่ร้านนะคะทำที่ร้านเป็นเล็บเจลอะไรอย่างเงี้ยก็เคยไปทำอินขนาดที่เคยแบบมีอุปกรณ์เล็บเจลทำเองที่บ้านก็เคยทำมาแล้วนะคะ คือเมย์ทำเล็บได้ทั้งสีพื้นแล้วก็ paint นิดๆหน่อยๆ แต่เป็นการ paint แบบมินิมอลไม่ได้ใช้ skill วาดรูปอะไรมาก พื้นฐานมาทางสายวิทย์ซะส่วนใหญ่นะคะ งาน art ต่างๆเนี่ยเรื่องของ skill การวาดอะไรอย่างเงี้ยก็คือห่วยแตกมากได้จุดๆ dot ๆอะไรอย่างเงี้ยเคยไปทำที่เกาหลีเป็นงานเล็บเจลเป็น nail artist ของ Blackpink อะทุกคนเมย์ไปก่อนที่ Blackpink จะดังนะคะ ไม่งั้นก็คงไม่มีโอกาสได้ทำก็เคยไปทำเล็บเล็บเจลที่เกาหลีมาแล้วนะราคาแบบแพงหูฉี่มากนะคะ ที่ไทยราคาละมุนที่สุดแล้วนะคะ ข้อดีของการทำที่ร้านอ่ะมันมีนะทุกคนคือเราสามารถที่จะออกแบบแล้วก็ดีไซน์นะคะ แต่ละเล็บของเราเนี่ยได้ตามใจเลยว่าเราอยากได้สีไหนโทนไหนแบบไหนนะคะ เราสามารถให้ช่างเนี่ยเขาทำให้เราได้เลย งานก็ติดทนนานนะคะ สามารถ custom ได้ในแบบของเรานะคะ คือถ้าใครชอบแบบแนวนี้แล้วก็ไปสุดทางนะคะ ก็คือทำที่ร้านเนี่ยจะสนอง need ได้อย่างดีมากนะคะ แต่ข้อเสียของการไปทำเล็บที่ร้านนะคะ ส่วนตัวเมย์นะก็คือว่ามันนั่งนานทุกคนมันเป็นความสวยงามที่แลกมาด้วยแบบการใช้เวลามันคืองานฝีมือนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันนั่งนานมากๆ เมย์เป็นคนที่หน้าเล็บบางอยู่แล้วนะคะ พอเวลาเราไปทำเล็บเจลหรือไปทำอะคริลิกอะไรใดๆเนี่ยมันต้องใช้หน้าเล็บในการแบบปรับพื้นผิวก่อนที่จะลงงานอะไรต่างๆ อันนี้ก็มันเป็น step ที่เราเข้าใจได้ แต่ส่วนตัวเมย์เล็บบางอยู่แล้ว จะทำครั้งที่สองก็ต้องตะไบออกเพื่อทำใหม่อะไรอย่างเงี้ย เมย์ทำต่อเนื่องได้ไม่นานนะคะ สุดท้ายหน้าเล็บเมย์จะบาง แล้วก็กลายเป็นต้องพักเล็บยาวๆ จะเปลี่ยนบ่อยๆเนี่ยบางทีก็ค่อนข้างเปลืองด้วยนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นงาน art นะ แล้วมันก็ใช้งานฝีมือค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายประมาณนึงที่เราจะต้องคอยคุมงบนะคะ ตัวเราเราก็ต้องคุม budget อะไรเงี้ย บวกกับโควิดที่ผ่านมาไปร้านเล็บไม่ได้นะคะ สุดท้ายลงเอยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เมย์ก็เลือกที่จะทำที่บ้านดูละกันอ่ะลองทำอะไรได้ก็ลองทำเองดู เมย์จะชอบใช้เป็นสติกเกอร์มากกว่าที่ทุกคนเห็นเมย์จะรีวิวเลยเป็น base เลยนะก็คือเป็นสติกเกอร์นะคะ ส่วนตัวเมย์ลองมาหลายแบบมากๆทุกคนทั้งแบบที่มีแบรนด์แล้วก็แบบที่ไม่มีแบรนด์นะคะ แต่ตัวที่ไม่มีแบรนด์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเมย์ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่เนื่องจากว่าเมย์ห่วงเรื่องของคุณภาพกาวพอเวลาเอามาติดแล้วมันจะทนไหมหรือมันจะเหนียวเกินแล้วลอกหน้าเล็บเราหมดไหมเมย์ก็เลยจะโฟกัสไปที่แบรนด์ที่เขาเน้นในเรื่องของเล็บปลอมโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งหนึ่งแบรนด์ที่ดังมากๆนะคะ แล้วก็เรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งตอนนี้แหละในความรู้สึกเมย์นะก็คือ Dashing Diva นะคะเขาเป็นแบรนด์ของเกาหลีที่ผลิตพวกเล็บปลอมโดยเฉพาะแล้วก็ทำ innovative เป็นแบบมีแบบเขาเรียกว่าอะไรมีแลบของเขาอะคือ create มาเพื่องานเล็บโดยเฉพาะตัว Dashing Diva เองเนี่ยเขาก็เป็นทั้งผู้ผลิตแล้วก็ผู้พัฒนาที่ในส่วนของเล็บปลอมต่างๆนะคะเขาก็แตกแบรนด์ออกมาเป็นสามแบรนด์ก็จะมี Dashing Diva เองนะคะแล้วก็ Gelato Factory นะคะ แล้วก็ Ohora นะคะ ซึ่ง สอง แบรนด์ที่เมย์ได้ลองใช้จริงๆจังแล้วก็ใช้บ่อยๆนะคะ ก็คือ Dashing Diva กับ Gelato Factory ที่เกาหลีเนี่ยสองแบรนด์นี้คือแบบแพร่หลายมากทุกคนเมย์เห็นที่ Olive Young เห็นตาม Beauty Store ต่างๆเนี่ยเยอะมากๆนะคะ ทั้งช็อปของเขาเองแล้วก็เหล่า Beauty Brand ในเกาหลีอ่ะคือบางแบรนด์อ่ะเขาก็ทำเล็บปลอมออกมา collab กับตัว Dashing Diva กับ Gelato Factory นะคะ อย่างตัว Gelato Factory นะคะ หน้าตาเขาก็จะมาเป็นแบบนี้ทุกคนอันนี้เมย์สะสมตอนที่เมย์ไปเกาหลีมานะคะสำหรับ Gelato Factory เนี่ยงานดีไซน์เขามันจะเป็นออกแนวน่ารักมินิมอลนะคะ สีออกโทนหวานๆหรือมาเป็นการ์ตูนแบบนี้ก็มีนะคะ ทรงเล็บเนี่ยจะออกเป็นเขาเรียกว่า oval square ทุกคนคือมันจะมนๆหน่อย นะไม่ได้เหลี่ยมมากนะคะ ลายสวยๆเยอะมากนะ แล้วก็แผ่นสติกเกอร์บางเนียนไปกับเล็บได้ดี ข้อเสียของมันก็คือว่าในไทยหาซื้อยาก แต่ที่เกาหลีคือหาซื้อง่ายมากนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้า อยากให้เมืองไทยเอาเข้ามามากเลยแบรนด์นี้เมย์ตาม ไอ จี เขาทุกวันเลย แล้วก็มองทุกวัน แต่ก็คือสอยยากมากนะคะ ส่วนของ Dashing Diva นะคะ ก็คือหาซื้อง่ายในบ้านเรามาก คือที่เกาหลีมีเยอะมากแล้ว ที่ไทยก็คือว่ามาเยอะเหมือนกันนะคะ เยอะแบบตาหลุดมากจริงๆ เยอะแบบตามเก็บไม่ทันนะคะ อันนี้คือยืนหนึ่งในเรื่องของงานเล็บปลอมจริงๆนะคะ นี่เยอะแค่ไหนดูแล้วกัน Dashing Diva เนี่ยก็จะมีทุกแบบทุกสไตล์นะคะ คืองานเล็บใหญ่เล็บโตอลังการสาย glam สายมินิมอลสายสีพื้น อันนี้มีหมด รูปแบบและดีไซน์เนี่ยบอกเลยว่า Dashing Diva คือยืนหนึ่งทุกคนคือมีทุกแบบนะคะ งาน matte งาน glossy นะ งาน glitter ต่างๆ diamond เพชรโตๆที่แบบติดตามเล็บเยอะๆอะไรแบบนี้ก็มีนะคะ รวมถึงงาน knit ที่เป็นงานลายที่ถักเหมือนไหมพรมอะทุกคนก็มีเหมือนกันนะคะ ก็คือทุกแบบทุกสไตล์มีหมดสีพื้น จะเงาจะใสจะด้านนะคะ ก็คือมีครบมากๆ งานเล็บของเขานะคะ ถ้าแยกง่ายๆ ก็คือจะมี สอง แบบ เราจะมาเริ่มกันที่เล็บปลอมแบบตัว press on ละกันนะคะ ก็คือตัว Magic Press ตัวนี้ ก็สำหรับตัวนี้นะคะ มันก็จะเป็นเล็บที่มีทรงมาแล้วนะคะ มีกาวในตัว สามารถติดปุ๊บสวยปั๊บออกงานได้เลยจบปิ๊งนะคะ ในเวลาอันสั้น ด้านในก็จะมีตัวเล็บให้ทั้งหมดประมาณ สามสิบ อันนะ แล้วก็หลายไซส์หลายขนาด ตัวนี้ไม่ต้องพึ่ง skill ใด ๆ เลย ก็คือว่าทุกคนสามารถลอกแล้วก็แปะแล้วก็ออกงานได้เลยนะคะ ไม่ต้องพึ่งหน้าเล็บเดิมของเรา หน้าเล็บน้อยนะคะ เล็บค่อนข้างเล็ก ไม่ได้มีพื้นที่ในการตกแต่งอะไรมาก อยากได้ความยาวเล็บที่เพิ่มขึ้น อยากได้พื้นที่เล็บเพิ่มขึ้น แล้วก็ติดปุ๊บออกงานได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์เสร็จไวสวยไวแล้วก็เนียบเร็วมากนะคะ ทีนี้สำหรับข้อเสียของเจ้าตัวเล็บปลอมในลักษณะ press on แบบนี้นะคะ ด้วยความที่เขาเป็นเล็บที่มีทรงแล้วก็มีชั้นกาวในตัวมาอยู่แล้ว ต่อให้เล็บปลอมของเขางานจะสวยแล้วก็บางมาอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือถ้าเทียบกับเล็บปลอมยุคเก่าๆอ่ะ ตัวของ Dashing Diva เนี่ยบางดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ smooth ที่สุดแล้วนะ แต่ว่าแน่นอนอ่ะมันติดอยู่บน เล็บจริงอะนะคะ มันก็จะมีช่องว่างระหว่างเล็บเกิดขึ้นแน่นอนระหว่างเล็บจริงกับเล็บปลอมนะคะ ด้วยความที่มันไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับเล็บแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคน มันก็จะมีบางจังหวะที่มันเป็นช่องว่างๆแบบนี้ ซึ่งสำหรับใครที่ผมยาวนะคะ อย่างเมย์อย่างเงี้ย ก็คือเวลาเรามัดผมสางผมสระผมอะไรอย่างเงี้ย โอกาสที่ผมเรามันจะเข้าไปเกี่ยวอยู่ใต้เล็บอะมีสูงมากนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เกิดอาการรั้งเล็บปลอมของเราให้มันหลุดออกมาง่ายขึ้น บางทีเมย์ก็รำคาญนะ คือส่วนตัวเมย์ชอบมากเล็บแบบเนี้ย แต่เมย์ก็รำคาญเวลาเมย์มัดผมแล้วมันเกี่ยวแล้วมันก็ดึงผมอะไรแบบนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะอ่อนไหวกับลักษณะหน้าเล็บนิดนึง ถ้าใครที่หน้าเล็บจริงค่อนข้างโค้งมากๆ หรือว่าแบนมากๆ ไม่ได้พอดีกับเจ้าตัวหน้าเล็บปลอมอะคือจริงๆเล็บปลอมเขามัน flexible พอที่จะยืดหยุ่นไปตามหน้าเล็บมาทุกคน แต่แน่นอนด้วยความที่มันก็มีทรงของมันอยู่อะบางทีบางจังหวะข้างในมันก็ไม่ได้แนบชิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปกับหน้าเล็บ ตรงนี้มันก็จะทำให้น้ำเข้าไปได้ง่ายขึ้นนะคะ กาวมันไม่ได้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับเจ้าตัวหน้าเล็บเนี่ยมันก็จะหลุดง่ายขึ้นนะคะ ส่วนตัวเมย์เมย์ก็เลยเจอข้อเสียตรงนี้ว่าสำหรับเมย์มันเป็นงานที่สวยเป๊ะเร็วแล้วก็งานเนียบมากสวยแบบสวยมากๆนะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงความทนในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าตัวนี้เมย์ใช้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เพื่อนๆเมย์หลายคนที่ติดแล้วทนติดแล้วพอดีติดแล้วแบบอยู่ได้เป็นอาทิตย์ก็มีนะ แต่ว่าส่วนตัวเมย์ติดแล้วอยู่ได้ไม่นานนะคะ ซึ่งอิจฉามากๆ ในส่วนของ Gel Nail Stripe นะคะ หรือว่าสติกเกอร์แปะเล็บแบบนี้นะคะ เขาก็จะมาเป็นสติกเกอร์เนื้อนิ่มนะคะ ที่แปะแล้วก็แนบสนิทไปกับเล็บเลยนะคะ ตัดไปตามความยาวแล้วก็หน้าเล็บของเรานะคะ รูปทรงเล็บเราเป็นแบบไหน หน้าเล็บเราเป็นแบบไหน ความยาวเท่าไหร่นะคะ เราก็สามารถปรับได้นะสำหรับตัวนี้ก็คือไม่ได้เป็นงานเสกเล็บใหม่ได้ทุกคนเป็นงานที่ใช้หน้าเล็บเดิมของเรานะคะ ใครที่หน้าเล็บเยอะก็จะได้เปรียบหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ติดแล้วแนบสนิทไปกับเล็บจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะสบายมือแล้วก็เบามือมากๆ ไม่รู้สึกเหมือนมีสิ่งแปลกปลอมอยู่บนเล็บเลยสำหรับตัวนี้นะคะ ถ้าอยากได้งานสวยเนียนนะคะ ปลายไม่ย่นโคนไม่เพเยอะเนี่ยนะคะ ก็อาจจะต้องใช้ skill ในการติดนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้องช่วยตะไบแล้วก็เก็บรายละเอียดของเขาเพื่อให้งานมันเนียบแล้วก็อยู่ทนมากขึ้นแล้วไม่รำคาญนะ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของเขานิดนึงว่านอกจากจะพึ่งหน้าเล็บจริงของเราแล้วเนี่ยนะคะ มันก็ต้องใช้ skill นิดนึงในการติดเพื่อความเนียนนะจ๊ะนะคะ ก่อนที่เราจะติดเล็บทั้งสองเล็บทั้งเล็บปลอมแล้วก็เจ้าตัวสติกเกอร์เนี่ยนะคะ สิ่งที่เราควรทำคือการ prep nail นะคะ การเตรียมหน้าเล็บให้พร้อมสำหรับการติดเพื่อที่จะให้มันติดทนแล้วก็อยู่ได้นานมากขึ้นนะคะ ส่วนตัวเนี่ยเมย์แนะนำให้ตัดเล็บก่อนนะคะ ถ้าใครที่จะติดเจ้าตัว press on แบบนี้นะคะ ก็ตัดให้สั้นหน่อย เนื่องจากว่ายาวไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร มันใช้หน้าเล็บหลักๆ อยู่บนนิ้วของเรานะคะ แล้วก็เรา fake เอาได้นะคะ ตัวนี้มันมีทรงมาให้อยู่แล้ว อย่าตัดชิดเนื้อมากไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเจ็บแล้วก็หนังมันจะเปิดได้ง่ายนะคะ ความยาวก็แล้วแต่เรายังไงก็อย่าให้มันเกินเจ้าตัวเล็บปลอมที่เราอยากจะติดละกันนะ ส่วนของสติกเกอร์เนี่ยตัดเล็บได้ตามใจเลยนะคะ ใครอยากติดแบบเล็บสั้น ใครอยากติดแบบเล็บยาวนะคะ จะทรง square oval square หรือว่าจะทรงแบบ coffin ปลายเรียวแหลมอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถ create ได้ตามใจเลยถ้ามีหน้าเล็บนะคะ หรือว่ามีเนื้อเล็บส่วนตัวเมย์นะ ปกติเมย์ก็จะตัดเป็นเล็บสั้นก่อน แล้วก็ติดพวกนี้นะคะ ยกเว้นจังหวะไหนที่ไว้เล็บได้ยาวหน่อย เมย์ก็จะใช้ ติดเจ้าตัวนี้เหมือนกันนะคะ หลังจากที่เราตัดเล็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเช็ดเล็บกันนะคะ ไม่แนะนำให้ตะไบ เพราะว่ามันก็เป็นการทำลายหน้าเล็บอยู่ดี ส่วนตัวเมย์เมย์จะใช้เป็นน้ำยาล้างเล็บที่เป็นอะซิโตนเนี่ยในการเช็ดหน้าเล็บนะคะ เพื่อให้เล็บเนี่ยมันไม่มันเงา เล็บมันก็จะดูด้านๆขึ้นนะทำให้ตัวกาวแล้วก็สติกเกอร์เนี่ยมันเกาะติดหน้าเล็บได้ง่ายขึ้นนะ ทีนี้เรามา unbox กันดีกว่านะคะ ก็เราจะเริ่มจากเจ้าตัว Press On นะคะ Magic Press ตัวนี้นะคะ เปิดมาด้านในเนี่ยตัวกล่องเนี่ยเขาก็จะมาเป็นตลับที่บรรจุทุกสิ่งทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้ว ด้านหลังก็จะเห็นได้เลยว่านอกจากดีไซน์ด้านหน้าที่เราเห็นกันก็จะมีเล็บปลอมชิ้นอื่นๆ ซ่อนอยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะ ทรง original ของเขานะคะ เขาก็จะมาเป็นทรงเล็บสั้นแบบนี้ ซึ่งมันใช้สะดวกง่ายมากทุกคน เล็บมันไม่ยาวเกินไปนะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันค่อนข้างง่าย แต่แน่นอนว่าหลังๆเขาก็เพิ่ม option นะคะ ให้มีรูปเล็บที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ ซึ่งเมย์ก็ตื่นเต้นแล้วก็อยากลองมากนะคะ อย่างเจ้าตัวนี้อันนี้จะเป็นทรงแบบดีๆปลายแหลมแบบนี้เลย เออ มีความ glam มีความ fierce ขึ้นนะคะ รวมถึงทรง coffin แบบที่เล็บเมย์อยู่ตอนนี้นะคะ ให้เทียบกัน ซึ่งมันมีประโยชน์ดีมากสำหรับใครที่อยากทำเล็บเล็บยาวนะคะ แต่ยังไม่แน่ใจว่าทรงนี้เหมาะกับเราไหมหรือไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถซื้อแบบนี้มาลองแปะแล้วก็ test ดูได้ อย่างเมย์ชอบทรง coffin มากอยากทำมานานมาก แต่ว่าไม่ถนัดเล็บยาวในการใช้ชีวิตจริง ถ้าไปทำเจลกับอะคริลิกเนี่ยมันอยู่ทนเกินนะทุกคนไม่รู้ว่าจะทนไหวหรือเปล่านะคะ ก็เลยใช้แบบนี้ดู มันก็สนุกดีนะคะ เปลี่ยนในเวลาอันสั้นๆนะคะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด สามสิบ ชิ้นในกล่องนะทุกคน มีทั้งหมด สิบสอง ไซส์นะคะ มีไม้แกะที่เช็ดเล็บแล้วก็ตะไบสั้นๆมาให้นะ เวลาเราใช้เราก็คือเทียบไซส์เอา มันจะมีเบอร์ฉลุไว้ให้อยู่ตรงพลาสติกที่ติดอยู่ตรงกาวอะทุกคนเป็นฉลุบางๆนะคะ ทุกคนก็ลองดูได้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ย สติกเกอร์ที่มีลายเนี่ยก็จะมีแค่ไม่กี่ชิ้น จะมีแค่ส่วนหนึ่งสีหลักๆจะเป็นสีพื้นนะคะ ที่จะมีจำนวนเยอะที่สุดนะ ตัวของสติกเกอร์เนี่ยนะคะเขาจะมาเป็นแบบซองบางๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สามสิบสี่ ชิ้นนะคะ อันนี้คร่าวๆนะทุกคนแต่ละยี่ห้ออาจจะต่างกันไปนิดหน่อยนะคะ มีเจ็ดไซส์นะคะ แล้วก็ให้ตะไบยาวมานะคะ ด้วยความที่ตัวสติกเกอร์เนี่ยมันติดมาบนแผ่นใสนะคะ เราสามารถที่จะเอาตัวแผ่นใสเนี่ยทาบลงบนเล็บเพื่อวัดได้เลยว่าเราอยากจะได้เล็บตัวไหนอยู่บนเล็บไหนนะคะ ก็สามารถเทียบไซส์ได้จากแผ่นใสเลยนะจ๊ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาติดกันเลยดีกว่า อย่างวันนี้นะคะ เมย์ติดเป็นตัวเล็บปลอมที่มาเป็นแบบเป็นทรงแบบนี้นะคะ ก็คือรุ่น Press On นั่นเอง เวลาติดนะคะ ก็เริ่มจากการเทียบไซส์ก่อนเลย เอาที่เอาไซส์ออกมาเรียงกันเลยนะทุกคนว่ามันมีเบอร์อะไรบ้าง เบอร์ไหนมีกี่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะได้นึกภาพออกกันง่ายๆนะ เวลาดูเนี่ยก็จะเลือกตัวที่พอดีเล็บนะคะ หรือว่าเล็กกว่าเล็กน้อยได้นิดนึงนะ ไม่ควรที่จะใหญ่เกินไปนะ เพราะว่ามันจะไปเบียดเนื้อข้างๆเล็บนะคะทำให้ถูกดันออกได้ง่ายแล้วก็รำคาญนะ ส่วนเล็กเกินเนี่ยถ้าแปะนะไม่นานก็จะเด้งออกง่ายนะคะ เพราะว่าหน้าเล็บมันแคบแล้วมันก็จะแบบ โค้งๆอ่ะมันก็จะไม่พอดีกับเจ้าตัวเล็บนะคะจะใช้วิธีว่านั่งเรียงเพื่อดีไซน์ตามเล็บก่อนก็ได้ทุกคนว่าเอออยากให้นิ้วไหนเป็นนิ้วไหนอยากให้อันไหนเป็นลายไหนนะคะแต่ส่วนตัวเมย์เมย์ติดไปคิดไปนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีสีพื้นมาให้เนี่ยแหละแล้วก็สลับลายเราอยากได้ลายเอาไว้ตรงไหนแล้วก็แปะนะคะอย่างตัวเมย์เวลาเมย์เลือกลายเล็บอะเมย์จะเลือกตัวนิ้วชี้กับนิ้วนางเป็นตัวที่มีลายหรือว่ามีเครื่องประดับนะคะนิ้วกลางนิ้วโป้งนิ้วก้อยเนี่ยจะเป็นสีพื้นอันนี้คือวิธีง่ายๆแล้วก็พออีกข้างนึงก็สลับกันแต่เป็นนิ้วนางนิ้วชี้เหมือนกันแต่ว่าสลับลายกันอะไรแบบเนี้ยคือคิดง่ายที่สุดก็จะเป็นประมาณพอเราได้ดีไซน์อย่างที่เราดักได้แล้วแกะแผ่นปิดกาวนะคะแล้วก็แปะบนลงเล็บนะคะเลยที่เวลาเราแปะเนี่ยเมย์แนะนำให้เริ่มจากการวางเบาๆลงบนโคนก่อนแล้วก็มองดูว่ามันเอียงซ้ายหรือเอียงขวาหรือเปล่าอย่าเพิ่งแนบสนิทไปทันทีทั้งอันนะทุกคนวางเบาๆก่อนนะคะขยับดูว่ามันเป็นทรงที่เราอยากได้หรือว่ามันตรงหรือยังนะคะไม่เอียงซ้ายเอียงขวาจนเกินไปจากนั้นก็ไล่กดนะคะตั้งแต่โคนไล่ไปถึงปลายเพื่อให้ตัวกาวเนี่ยมันแนบสนิทไปกับเจ้าหน้าเล็บให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็เพรสค้างไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วินะคะมันก็จะทำให้ตัวกาวเนี่ยเหมือนแช่อยู่กับที่เป็นการแบบล็อกมานิดนึงสักพักหนึ่งนะคะแล้วหลังจากนี้ก็คือเว้นการโดนน้ำไปอีกสักหลายชั่วโมงก็จะดีที่สุดนะคะเมย์แนะนำนะติดอะไรพวกนี้ให้ติดตอนก่อนนอนนะทุกคนก็คือติดปุ๊บนอนไปทั้งคืนตื่นเช้ามาค่อยล้างมือล้างอะไรได้นะคะพวกกาวพวกนี้มันไวต่อน้ำมากนะคะแม้กระทั่งเจ้าตัวสติกเกอร์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามเลี่ยงน้ำไปสักระยะหนึ่งก่อนนะคะสำหรับตัวสติกเกอร์นะคะอันนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะคะก็ใช้วิธีเอาตัวแผ่นใสที่มีสติกเกอร์เนี่ยเทียบไซส์เลยเอามาทาบลงบนเล็บนะคะดูว่าไซส์ขนาดมันเป็นประมาณไหนนะคะพยายามเลือกไซส์ที่พอดีเล็บหรือว่าเล็กกว่าเล็กน้อยนะคะไม่ควรใหญ่เกินไปเหมือนกันตัวนี้พอใหญ่เกินไปมันเหลือใช่ปะมันก็จะไปเกาะอยู่ขอบข้างๆแล้วก็น้ำเข้าเอยมีขอบเหลือบ้างเอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเวลามัดผมสางผมอะไรก็เกี่ยวก็ล้างได้เหมือนกันนะคะมันจะเกิดช่องว่างถ้ามันไม่พอดีไม่แนบสนิทนะจากนั้นนะคะเราก็จะลอกเจ้าตัวสติกเกอร์เนี่ยออกจากแผ่นใสนะคะโดยที่เมย์จะชอบหยิบฝั่งที่เป็นตัวปลายเล็บเนื่องจากมันเป็นส่วนที่ตะไบออกอยู่แล้วนะเราก็จะมือเราเวลาไปจับโดนสติกเกอร์เนี่ยมันก็จะทำให้ความเหนียวลดลงนะคะเพราะฉะนั้นจับส่วนที่เราจะต้องตะไบออกนะแล้วก็ดึงออกมานะทาบเวลาทาบนะคะให้ทาบจากโคนเหมือนกันนะทุกคนเล็งตรงโคนให้ดีก่อนอย่าติดล้ำบริเวณจมูกเล็บเข้ามานะคะเพราะมันจะทำให้เรารำคาญได้นะพยายามติดเข้าไปในเนื้อเล็บนิดนึงนะคะเทียบดูซ้ายขวาให้ดีว่าแบบมันขอบมันเกินไหมมันเบี้ยวหรือเปล่าเราจะลูดจากโคนนะคะไล่ไปตรงกลางนะคะยาวไปถึงปลายเสร็จแล้วเราค่อยลูดออกด้านข้างนะคะบริเวณด้านข้างเนี่ยจะเป็นบริเวณที่ต้องระวังนิดนึงเนื่องจากว่ามันย่นแล้วก็มันสามารถที่จะ เพเยอได้ง่ายนะทุกคนอันนี้ก็ต้องลุ้นเอาในแต่ละครั้งคือส่วนตัวเมย์ติดมาหลายรอบนะคะแต่ว่า บางทีมันก็มีย่นบ้าง บางทีมันก็ไม่ย่นนะ มันก็แนบสนิทไปเลยอะไรอย่างอันนี้ก็ต้องลุ้นเอาเหมือนกัน แต่ว่าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าดึงสติกเกอร์ให้ตึงมากจนเกินไปเวลาติดนะคะ เพราะสุดท้ายเนี่ยพอเวลามันเข้าที่แล้วถ้าเราดึงตึงเกิน มันจะทำให้ตัวสติกเกอร์เรามันหดกว่าเล็บจริงของเรานะคะ ซึ่งมันก็จะดูไม่สวยอยู่ดีนะคะ พยายามติดแบบแนบไปตามธรรมชาติ อย่าดึงให้มันตึงมาก เพราะสุดท้ายเวลามันตึงเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบแผ่นคลื่นๆนะเหมือนเราไปรีดริบบิ้นแล้วมันกลายเป็นม้วนๆนะทุกคน เวลาเราจะตะไบออกเนี่ยให้ตะไบลงทางเดียวตรงๆนะคะ ไม่ให้แบบว่าตะไบยึกยัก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 แบบนี้นะ จังหวะที่เราดึงลงเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้สติกเกอร์เราแนบลงกับหน้าเล็บนะคะ แต่ถ้าเราดึงย้อนกลับขึ้นไปมันเหมือนเป็นการไปดันให้สติกเกอร์มันเผยอแล้วก็เปิดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราตัดเนี่ยเราดึงลงดึงลงดึงลงแบบนี้ทางเดียวนะคะ หรือจะพับซ้ายพับขวานะคะ บริเวณที่เป็นสติกเกอร์ส่วนเกิน แล้วก็ค่อยๆกดลงก่อนตะไบก็ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเรียกว่า shape ให้เราดูออกง่ายขึ้นว่าเราจะต้องตะไบตรงไหนออกบ้าง หรือจะใช้กรรไกรตัดเล็บก็ตัดได้นะ แต่ว่าส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าเวลาใช้กรรไกรตัดเล็บมันจะไม่เนียนเท่ากับการใช้ตะไบนะคะ เพราะว่าพอเราตัดปุ๊บอะมันก็เป็นคลื่นๆเพเยอลอยๆอยู่นะคะ แล้วก็บางส่วนมันก็จะดูเป็นแบบเหลี่ยมๆอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวเมย์ชอบที่จะตะไบมากกว่า มันเหมือนเป็นการช่วยย้ำให้ตัวสติกเกอร์มันแนบกับเล็บอีกทีสองนะคะ เวลาติดเนี่ยไม่ควรดึงสติกเกอร์ให้มันตึงจนเกินไป เพราะว่ายิ่งดึงตึงอ่ะ มันพอเวลาเราปล่อยอ่ะ มันจะออกมาเป็นคลื่นอ่ะทุกคน เหมือนเวลาเราใช้ริบบิ้นโบหนึ่งอัน แล้วเราเอากรรไกรไปรูด เพื่อให้มันเป็นแบบ curl อ่ะมันก็จะเป็น feel นั้นนะคะ ก็คืออย่าพยายามดึงให้มันยืดก่อนมาก เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะหดกลับมาที่เดิม แต่ trick ที่สามนะคะก็คือให้สังเกตง่ายๆว่าสติกเกอร์ตัวไหนที่มันเป็นลักษณะพื้นใสแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็น gradation เป็นแบบไล่นะคะ จากบริเวณที่มีสีไปจนถึงพื้นที่ใสๆแบบนี้นะคะ พวกนี้ติดและอยู่บนเล็บเนี่ยมันจะเนียนเป็นพิเศษ ถ้าใครที่หาไซส์ที่พอดีกับเล็บไม่ได้ใช้เล็กกว่านิดหน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ติดแล้วแทบไม่เห็นเลยอะไม่แทบจะไม่แบบมีขอบขึ้นมาให้เห็นนะคะ สิ่งสำคัญก็คือพยายามติดให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ ไม่ให้เอียงฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากจนเกินไป มันก็จะดูแบบเนียนๆนะ แล้วก็สามารถใช้สติกเกอร์ได้หลายไซส์มากขึ้นนะคะ ตรงไหนที่มันย่นๆนูนๆนะทุกคน อีก trick หนึ่งที่เมย์จะชอบใช้นะคะ ก็คือการใช้กรรไกรตัดเล็บที่เป็นปลายแหลมๆอะ เก็บด้านบนออกไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้เล็บเนี่ยมันสัมผัสแล้วมันรู้สึกแนบแล้วก็เนียนไปกับหน้าเล็บมากที่สุด เราจะได้ไม่รำคาญนะคะ เพราะว่าตัวสติกเกอร์เนี่ยถ้าตรงไหนที่มันย่นๆแล้วเราปล่อยทิ้งไว้ย่นๆเนี่ยบางทีเราจะรำคาญเวลาเราเกาจมูก เวลาเราเช็ดหน้าเช็ดอะไรแล้วมันส่วนที่นูนๆมันอาจจะขูดหน้าแล้วทำให้เรารู้สึกรำคาญได้อะไรแบบนี้ การตัดส่วนที่มันนูนๆออกไปนิดนึงนะคะ มันก็จะทำให้หน้าเล็บเนี่ยมันเรียบขึ้นนะ แน่นอนว่ามันจะมีรอยตัดนั่นแหละไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่พอเวลาใช้ไปนานๆก็มีโอกาสที่จะหลุดได้ง่ายนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับการทิ้งไว้แล้วเนี่ย พอๆกันนะพอเราตัดเสร็จเราอยากจะทา top coat seal อีกทีก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้ trick ช่วยในการแก้ปัญหา ทีนี้ในส่วนของ Medicare นะคะ หรือว่าการบำรุงเล็บต่างๆอะไรอย่างปกติเราทำเล็บเนี่ยเราก็จะมี base coat top coat แล้วก็พวกที่บำรุงหน้าเล็บอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เวลาติดเล็บปลอมเดี๋ยวนี้ยุคนี้เขาก็มีเหมือนกันนะทุกคนอย่างของ Dashing Diva เนี่ยเขาก็มาเป็นเซตแบบเยอะแยะมากมายนะคะ ทั้งน้ำยาล้างเล็บเอง หรือว่าเจ้าตัว base shield แบบนี้นะคะ top gel matte gel นะคะ ก็มาเป็น option คือว่าจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ เพราะว่าส่วนตัวเมย์ก่อนที่จะมีเจ้าตัว Medicare พวกนี้เมย์ก็ติดสติกเกอร์แบบเปล่าๆมาแล้ว ซึ่งมันก็ทนอยู่ดีนะคะ หรือว่าจะไม่มีมันก็ได้นะคะ อันนี้เป็น option มากๆเลยอย่างเจ้าตัว base coat นะคะ ตัวนี้เป็น base shield ของเขานะ อันนี้เป็นการลงก่อนที่เราจะติดสติกเกอร์หรือว่าเล็บปลอมนะคะ พอทาลงบนหน้าเล็บแล้วอ่ะ มันจะ finish มันจะดู matte matte นะคะ มันก็เหมือนเป็นหน้าเล็บที่เราเตรียมพร้อมมาแล้วที่จะติดสติกเกอร์ มันก็ช่วยเพิ่มความติดทนได้ อันนี้เมย์ลองใช้อยู่หลายครั้งเมย์ก็รู้สึกว่ามันก็เป็น option ที่โอเคดีนะคะ ถ้าในกรณีไหนจังหวะไหนเราไปเจอสติกเกอร์ที่มันเหนียวค่อนข้างมากนะคะ ตัวนี้ลงก่อนแล้วค่อยติดเนี่ยมันก็จะลอกออกง่ายขึ้น แต่ถ้าเราไม่ได้เจอตัวสติกเกอร์ที่เหนียวมาก ติดปกติลอกมันก็พอได้อยู่ อันนั้นก็ต้องระวังกันนิดนึงนะคะ ทีนี้ในส่วนของ matte gel coat หรือว่า top gel coat ก็เป็น optional อีกเหมือนกันนะคะ เป็นทางเลือกจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ เพราะว่าอย่างยุคนี้ตัวสติกเกอร์เนี่ยมันก็มี finish ทั้งที่เป็นแบบเงาแล้วก็ matte มาในตัวแล้วนะคะ ยกเว้นว่าใครอยากเปลี่ยนสิ่งที่มันเป็นอยู่ให้เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็คือทางออกอย่างส่วนตัวเมย์เมย์จะชอบงานเล็บ matte มาก อย่างตัวสติกเกอร์ที่เป็นเล็บ matte ตอนนี้เขาก็มีแล้วนะคะ แต่ว่าอ่ะสมมุติว่าเราถูกใจลายนี้มากๆนะคะ ซึ่งมันออกมา finish มันก็จะเงาเงาหน่อย แต่เมย์อยากให้มันดู matte เมย์ก็จะใช้เจ้าตัว matte gel coat เนี่ยทา top ไปนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเปลี่ยน texture จากเงาเงาเนี่ยให้มันดู matte ขึ้นนะคะ อันนี้เป็นกิมมิคอีกเหมือนกัน เมย์ก็ทำบ่อยหรือว่าใครที่แบบไปชอบลายที่เป็นเนื้อ matte ขึ้นมา อยากให้มันดูเงาเงานะคะ เราก็ใช้เจ้าตัว gel coat ทาทับไปนะคะ มันเหมือนเป็นการเพิ่มทางเลือกให้เราสนุกกับเจ้าตัวเล็บปลอมที่เราจะทำนะ ในส่วนของความติดทนเนี่ยจริงๆ อย่างที่เมย์บอกไปนะ มันขึ้นอยู่กับทรงเล็บหน้าเล็บการติดของเรานะคะ คือทั้งสองอันเนี่ยแล้วแต่ประสบการณ์การใช้ของแต่ละคนเลยนะ เมย์ก็ตอบให้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าอันไหนมันดีที่สุดสำหรับใครนะคะ ถ้าประสบการณ์จากการใช้งานของเมย์เจ้าตัวเนี้ยเป็นงานเล็บที่เนียนสวยเร็วมากๆนะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงระยะยาวอยากติดเป็นอาทิตย์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ไม่ค่อยทนเท่าไหร่สำหรับเมย์เมย์ผมยาวเวลาเมย์สระผมสางผมมันเกี่ยวรั้งแล้วก็ดึงค่อนข้างง่ายนะคะ มันก็เลยจะเป็นตัวที่เมย์จะใช้เวลาอยากได้เล็บสวยชั่วคราว หรือว่าติดแบบถ่ายคลิปแบบนี้ทุกคนก็คือไม่ได้กังวลว่าจะต้องให้มันอยู่เป็นอาทิตย์อยู่นานๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเน้นสวยไวสวยง่ายสวยเร็วแกะออกได้เปลี่ยนได้ไวนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เมย์จะเสียดายตรงที่บางทีด้วยความที่มันหลุดไวไปนิดนึงอ่ะหน้าเล็บมันยังสวยอยู่เลยอะแต่ว่ากาวมันเสื่อมแล้วจริงๆถ้าเขามี part ที่แบบเปลี่ยนกาวได้อะก็จะดีนะทุกคนเพราะว่าตัวพลาสติกมันยังมันยังสวยแล้วมันยังสภาพดีอยู่เลยเมย์ก็แอบเสียดายนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่รอในอนาคตเผื่อว่าเขาจะพัฒนาทำต่อนะคะ option มันก็จะละเอียดขึ้นนะ แต่ถ้าพูดถึงความทนขึ้นมาหน่อยส่วนตัวเมย์เมย์ก็จะให้ตัวนี้เป็นตัวที่เมย์ใช้ ในชีวิตประจำวันค่อนข้างบ่อยเพราะว่ามันสบายมืออยู่บนนิ้วเมย์เนี่ยได้เป็นอาทิตย์เลยบางทีก็คือยาวเล็บยาวคาสติกเกอร์เลยนะทุกคนก็ถือว่าเป็นอันที่มันตอบโจทย์ชีวิตเมย์ค่อนข้างมากติดได้เป็นแบบอาทิตย์กว่าๆเลยอะอาจจะมีบางที สามสี่ วันก็หลุดแล้วนะคะแล้วแต่นิ้วอะไรเงี้ยเราก็เอาตัวลายอื่นๆที่ใกล้เคียงกันมาแปะ match ไปอะไรเองตัวนี้เมย์เมย์ก็มีเพื่อนๆหลายคนที่ติดแล้วทนมากๆอยู่เป็นอาทิตย์เหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องเป็นประสบการณ์การใช้งานของแต่ละคนจริงๆเมย์ก็ฟันธงให้ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่าอันไหนมันแบบติดทนมากกว่ากันแต่ส่วนตัวเมย์เมย์ prefer อันนี้นะคะชอบอันนี้มากกว่าถึงในกรณีที่มันติดทนมากๆนะคะหรือว่าเริ่มหลุดบางเล็บแล้วแล้วเราอยากเอาออกนะคะแน่นอนว่าถ้าเวลาใช้วิธีปกติก็สามารถทำได้ถ้าใครที่เห็นทรงแล้วแหละว่ามันลอกออกง่ายก็สามารถลอกออกได้ได้เลยนะไม่ซับซ้อนนะทุกคนแต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าอุ้ยเล็บนี้มันดูมีความแบบติดติดลังๆนิดนึงแล้วก็มันยังแน่นอยู่เลยอ่ะพอเราสะกิดให้มันเพเยอได้นิดนึงใช่ไหมเมย์ชอบใช้พวก face oil หรือ nail oil นะคะ oil ที่เราใช้บำรุงผิวหน้าบำรุงเล็บอะไรอย่างเงี้ยที่มันมันๆหน่อยเมย์จะเหยาะลงนิดนึงบริเวณช่องว่างของสติกเกอร์ที่เราอยากจะเอาออกหรือว่าตัวเล็บที่เราอยากจะเอาออกนะเหยาะให้มันซึมให้มันซึมเข้าไปในตัวสติกเกอร์นะคะแล้วก็ถูๆวนๆนิดนึงนะคะแล้วก็ค่อยๆไล่ลอกสกิดสกิดออกไปถูถู oil ลงไปแล้วก็สกิดสกิดออกไปแบบนี้ก็จะทำให้เจ้าตัวเล็บปลอมหรือสติกเกอร์เนี่ยหลุดออกง่ายขึ้นนะคะและที่สำคัญก็คือ oil ที่เราลงมันก็เหมือนเป็นการบำรุงหน้าเล็บเป็นการแบบ Medicare ตามไปนะคะพอเราดึงเล็บปลอมหรือสติกเกอร์ออกเสร็จเรียบร้อยนะคะแน่นอนว่าบางทีมันก็จะยังมีคราบกาวหรือว่ามีพื้นผิวที่ยังเก็บไม่เรียบร้อยอยู่นะคะเราก็สามารถใช้น้ำยาล้างเล็บตัวอะซิโตนเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ละลายเจ้ากาวที่บางทีมันอาจจะเหนียวเหนียวเนืดๆติดเล็บอยู่นะคะก็สามารถเอาออกได้หลังจากนั้นเราก็บำรุงด้วย nail oil หรือว่าพวก facial oil ที่เรามีนะคะบำรุงหน้าเล็บหรือใช้พวกคอเซรั่มนะคะอย่างของ Dashing Diva เขาจะมีตัวบำรุงหน้าเล็บแต่อันนี้จะไม่มันเงาเท่าไหร่นะคะก็เป็นตัวสุดท้ายในการปิดนะเป็น optional เหมือนกันทีนี้เวลาลอกออกเนี่ยส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าเจ้าตัวเล็บปลอมแบบนี้มันหลุดแล้วมันก็จะหลุดง่ายกว่าทุกคนสะกิดนิดเดียวมันก็ออกมาทั้งแผ่นแล้วนะคะเจ้าตัวสติกเกอร์เนี่ยอาจจะต้องใช้จังหวะในการคลึงค่อยๆลอกออกนิดนึงอย่าใจร้อนมากนะคะหรือว่าบางทีเนี่ยตัวสติกเกอร์อันนี้ต้อง mark ไว้นิดนึงนะคะถ้ามันแน่นมากๆมีโอกาสที่เวลาเราลอกออกแล้วมันจะมีเอาหน้าเล็บของเราออกมานิดนึงนะแต่ถ้าเทียบกับการทำเล็บเจลหรือการทำอะคริลิกที่เราจะต้องไปตะไบ เอาตัวเจลกับอะคริลิกออกจนใกล้ๆกับหน้าเล็บเนี่ยพื้นที่ที่ถูกลอกออกไปถือว่าน้อยกว่าเยอะมากๆนะคะบางทีเมลอกเมก็มีโดนหน้าเล็บบ้างนิดหน่อยแต่ถือว่าน้อยมากๆนะคะถ้าเทียบกับการทำแบบเต็ม option นะนะแน่นอนว่าการติดพวกเล็บปลอมหรือว่าเจ้าตัวสติกเกอร์เจลแบบนี้อาจจะไม่ได้ custom ตามใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มากหรือว่าเราไม่สามารถ create แบบใหม่ๆนะคะแต่ว่าเราก็สามารถแก้ขัดไปได้ในระดับหนึ่งเลยนะทุกคนแต่ถ้าใครที่ชอบ create งานใหม่ๆชอบคิดลายเองนะคะไปคุยกับช่างให้เขาทำให้อะไรอย่างเงี้ยการไปที่ร้านแล้วทำเล็บแล้วให้ nail artist เขาดีไซน์มันก็ยังเป็นสิ่งที่แทนกันไม่ได้อยู่ดีนะเพราะว่าพวก nail artist เขาก็ใช้ไอเดีย creativity ของเขาในการที่จะแบบดีไซน์แต่ละอันนะคะอันนี้ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปแล้วแต่ว่าเราก็ใช้ ปรับแต่ละช่วงบางช่วงเมย์คิดถึงร้านทำเล็บเมย์ก็ไปทำที่ร้านอยากได้งานที่เป็นแบบของเราโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยก็ไปที่ร้านอะไรแบบนี้นะคะหลังจากที่เราติดสติกเกอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วแน่นอนว่าเล็บเราเนี่ยไซส์เรามันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราติดไปแล้วมันก็จะมีส่วนที่เหลือจากแพ็คนะคะที่มันทำออกมาหลายๆไซส์อันนี้ก็สามารถเก็บไว้ใช้ match หรือว่าผสมในการติดครั้งต่อๆไปได้ส่วนตัวเมย์เมย์ก็จะเก็บไว้นะเมย์เป็นคนที่เล็บค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยไซส์ที่เหลือส่วนใหญ่ก็จะเป็นไซส์เล็กๆนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหมือนกันส่วนตัวนะเมย์อยากให้เขาทำไซส์เล็บใหญ่ๆเพิ่มขึ้นแต่แน่นอนในขณะเดียวกันเพื่อนๆหลายๆคนเมย์ก็เห็นว่าเล็บค่อนข้างเล็กมากนะคะเขาก็จะใช้ได้แต่ไซส์ที่มันแบบเล็กๆอ่ะเขาก็จะเหลือไซส์ใหญ่ๆค่อนข้างเยอะอันนี้ก็หาตรงกลางค่อนข้างยากนิดนึงก็เก็บไว้ match ไว้ผสมกันไปหรือเอาไปแลกกับเพื่อนนะคะในส่วนของราคานะคะอย่างเจ้าตัว Magic Press ที่มาเป็นตลับเล็บปลอมแบบนี้นะคะของ Dashing Diva เนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะส่วนของสติกเกอร์ที่มาเป็นซองๆแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะสองร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็ที่สำคัญคือแบบแล้วก็ลายเขาเยอะมากๆนะคะโปรโมชั่นเขาก็มีลดอยู่เรื่อยๆนะคะก็ลองไปเช็คกันดูใน Lazada หรือว่าใน Account ไอ จี ไลน์ ของ Dashing Diva เขาก็ได้นะคะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าคลิปนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์นะจ๊ะก็เป็นสิ่งที่เมย์ซื้อใช้แล้วก็สะสมเองนะคะแน่นอนว่ามีบางส่วนที่ทางแบรนด์เขาเห็นว่าเมย์ติดสติกเกอร์ของเขาบ่อยใช้บ่อยนะคะเขาก็ส่งมาให้เพิ่มเติมนะคะก็มีอยู่หลายส่วนเหมือนกันอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์ด้วยนะคะแต่ถ้าหลังจากนี้มีสปอนเซอร์เมย์ก็ไม่ติดนะคะใครอยากให้รีวิวหรือว่าอยากให้ลองอะไรก็บอกได้นะคะเมย์ใช้แล้วเมย์ happy มากจริงๆอ่ะก็เลยเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอาจจะใช้เวลาในการเก็บสะสมข้อมูลเยอะไปนิดนึงนะคะก็เลยมาช้านิดนึงแต่หวังว่าทุกคนจะ enjoy กันละกันสำหรับคลิปนี้นะหลังจากนี้เนี่ยใครอยากดูรีวิว how to หรือว่าอยากให้เมย์ไปทำอะไรที่ไหนยังไงก็คอมเมนต์บอกเมย์ไว้ได้เหมือนกันนะคะข้างล่างเช่นเคยนะคะหรือว่าใครเคยใช้ Dashing Diva แล้วเคยใช้สติกเกอร์ยี่ห้ออื่นเล็บปลอมอื่นอะไรยังไงมี feedback ยังไงนะคะคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้ข้างล่างนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะจ๊ะสำหรับวันนี้เมย์ไปก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
We got shot by Cupid. Now I got my feelings at the door. Okay. Man, I feel so stupid. Romance, I ain't fluent. Could you teach me thing or two more? Okay. Pause.